เวลาเจอเหตุร้าย หรือว่าสิ่งที่ ไม่เป็นดั่งใจ เช่น สอบเข้าไม่ได้ งานการล้มเหลว ธุรกิจขาดทุนล้มถึงขั้น ล้มละลาย หรือว่าเจ็บป่วย ด้วยโรคร้าย หลายคนนะหรืออาจจะรวมทั้งพวกเราเองด้วยเนี่ย จะรู้สึกว่ามัน ไม่เป็นธรรมมันไม่แฟร์ มันไม่ยุติธรรมเลย เพราะว่า สาตั้งใจเตรียมสอบอย่างดี หรือว่า ตั้งใจ ทำธุรกิจด้วยความไม่ประมาท หรือว่า ดูแลสุขภาพมาอย่างเต็มที่ ทั้งออกกำลังกายทั้งคุมอาหาร หรือบางคนจะรู้สึกว่าเนี่ยฉันอุตส่าห์ทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลมา ทำไมถึงต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วย ไอ้ลำพังเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็ ทำให้ทุกข์อยู่แล้วนะเพราะมันไม่เป็นไปดั่งใจ แต่พอเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมไม่ถูกต้องเนี่ย มันก็ยิ่งเจ็บปวดเข้าไปใหญ่ เหมือนกับว่าเรา ถูกกลั่นแกล้ง ตกเป็นเหยื่อของความไม่เป็นธรรม ที่จริงไอ้ ความเป็นธรรมความยุติธรรมเนี่ยหรือว่าความแฟร์เนี่ย มันก็เป็นกฎเป็นกติกา ที่มนุษย์เราสร้างขึ้น และอะไรก็ตามที่มนุษย์เราสร้างขึ้นเนี่ยมันก็ย่อมมี ข้อจำกัดมีความผิดพลาด ยังไม่ต้องพูดถึงว่าคนที่เกี่ยวข้อง ที่ทำให้เราต้องมา เจอเหตุการณ์แบบนี้ เขาก็อาจจะทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่ถ้ามองในแง่หนึ่งนะไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็ถูกต้องแล้ว ถูกต้องตามเหตุตามปัจจัย คือถ้าไม่มีเหตุปัจจัยถึงพร้อม มันก็ย่อมไม่เกิดเหตุการณ์อย่างที่ว่าขึ้น ถึงแม้จะทำความดีมามากเพียงใด แต่ความดีที่เราทำมันก็เป็นแค่เหตุปัจจัยหนึ่ง ท่ามกลางเหตุปัจจัยมากมายที่ทำให้ เกิดเหตุการณ์เช่นเจ็บป่วย ธุรกิจล้มล้มละลาย หรือว่า สอบเข้าไม่ได้สอบตก เหตุปัจจัยมันเยอะไปหมดนะ ไอ้ความเพียรความพยายามความตั้งใจของเรามันก็เป็นแค่ หนึ่งในบรรดาเหตุปัจจัยมากมาย ซึ่ง มันก็ล้วนแต่พาไปสู่ เหตุการณ์ดังกล่าวหรือทำให้เกิดการลงเอยไปในลักษณะนั้น มองในแง่นี้มันก็ ถูกต้องแล้วตามกฎธรรมชาติ ความยุติธรรมนี่มันเป็นกฎ ที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่ว่ามันยังมีอีกกฎหนึ่งคือกฎธรรมชาติ ซึ่งมันไม่ได้อยู่ ในอำนาจของใคร แล้วก็มันอาจจะ ลงเอย ที่ ไม่ถูกใจผู้คน หรือไม่เป็นไปอย่างที่คาดคิด เพราะเหตุปัจจัยมีมากมาย มันไม่ใช่ ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราอย่างเดียว กฎธรรมชาตินี่ ธรรมะเขาเรียกว่าธรรมนิยามนะธรรมนิยาม คือกฎธรรมชาติซึ่ง มีหลายกฎ นะที่ประกอบกัน กฎแห่งกรรม หรือกรรมนิยามก็เป็นกฎหนึ่ง แต่ว่ามันก็มีอีกหลายกฎนะเช่นอุตุนิยาม คือกฎที่เกี่ยวกับ ดินฟ้าอากาศ สิ่งแวดล้อม พีชนิยามกฎที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต ซึ่ง ทั้งสองอย่างเนี่ยนะ พีชาและอุตุเนี่ยนะมัน ไม่ได้อยู่ในอำนาจของมนุษย์ ล้วนๆนะ บางทีเราพยายามสร้าง สร้างกรรมคือการกระทำ มากมายเพียงใดแต่ว่ามันก็ไม่สามารถจะไปหักล้าง หรือเบี่ยงเบน เหตุปัจจัยทางด้าน สิ่งแวดล้อม ทางด้านดินฟ้าอากาศ หรือทางด้าน ชีวิตนะที่เรียกว่าอุตุนิยามหรือว่าปีชนิยามได้ และเนื่องจาก เหตุปัจจัยเนี่ย ที่มันพาไปสู่ เหตุการณ์ต่างๆ เช่นความเจ็บป่วย ความสูญเสียทรัพย์สิน หรือแม้กระทั่งความตายนะ ของใครบางคนซึ่ง อาจจะเป็นคนดี แต่ก็ต้องเสียชีวิตตั้งแต่ยังเล็ก อันนี้มันก็ถ้ามองในแง่ของกฎธรรมชาติเนี่ย มันก็ถูกต้องแล้ว แต่มันอาจจะไม่ถูกใจเรา และความถูกต้องนี้ก็หมายความว่ามันมีเหตุปัจจัยถึงพร้อมทำให้เป็นอย่างนั้น ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ให้ทั่วถึงว่ามีเหตุปัจจัยอะไรบ้าง เช่นทำไมคนที่ทำความดีจึง ตายตั้งแต่อายุยังน้อย สมัยก่อนก็ มองว่าเป็นเพราะกรรมหรือการกระทำในอดีตชาติ นั่นก็อาจจะใช่ก็ได้นะ แต่ว่า มันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้น ที่เราไม่รู้ แต่มันต้องมีแน่ๆนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันไม่สามารถทำให้เกิด เหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้ เพราะ พุทธศาสนามองว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่มีอะไรนอกเหนือไปจาก เหตุปัจจัย ไม่มีเหตุปัจจัยก็ไม่เกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ เพราะมีเหตุ นี้จึงเกิดสิ่งนั้นขึ้นมา อันนี้เรียกว่าอิทัปปัจจยตา พอสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพียงแต่เราไม่รู้ว่าไอ้ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากเหตุปัจจัยอะไรบ้างซึ่งมีมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย แม้ว่าในสายตาของเราหรือสายตาของมนุษย์ มองว่ามันไม่แฟร์มันไม่ยุติธรรมมันไม่ถูกต้อง แต่ว่าถ้ามองในแง่ของกฎธรรมชาตินี่มันถูกต้องแล้วล่ะ คราวนี้พูดถึงกฎ ที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยคือความยุติธรรมความแฟร์ความ ถูกต้องเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของ ทัศนคติของผู้คนด้วยซึ่งมีขีดจำกัด อย่างสมัยหนึ่งเนี่ยในประเทศอเมริกาเนี่ย ซึ่งเขาถือว่าเป็น ประเทศประชาธิปไตยมาตั้งสองร้อยปีแล้วเนี่ย ช่วงแรกๆนี่คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งได้เนี่ย ต้องเป็นคนที่มีทรัพย์สินนะหรืออ่านออกเขียนได้ ใครที่ไม่มีทรัพย์สินหรือมีมีน้อยแต่ไม่มี แถมยังอ่านออกเขียนไม่ได้นี่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นี่ไม่มีสิทธิ์นะ แม้จะเป็นคนขาวไม่ต้องพูดถึงคนดำ เขาถือว่ามันเป็นธรรมแล้ว เช่นเดียวกันผู้ชายเท่านั้นที่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ ก็ถือว่ามันยุติธรรมแล้วเพราะผู้หญิง ไม่มี สติปัญญา พอที่จะตัดสินได้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรในเรื่องที่เป็นเรื่องของประเทศชาติหรือส่วนรวม เช่นเดียวกับคนที่มีไม่มีทรัพย์สินอ่านออกเขียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้พวกนี้เขา จะมาตัดสิน มีอำนาจในการ ตัดสินเกี่ยวความเป็นไปของส่วนรวมได้อย่างไร เพราะว่า ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียมากเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นความยุติธรรมนะ เมื่อสองร้อยปีที่แล้วแต่เดี๋ยวนี้มัน กลายเป็นความอยุติธรรมไปซะแล้ว อันนี้ก็เพราะความยุติธรรมเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่มันเป็นกฎที่มนุษย์สร้างขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันย่อมมีความผิดพลาด และอย่าว่าแต่ความยุติธรรมใน ความเห็นของคนหมู่มากหรือ ตามมติของสังคมเลยนะความยุติธรรมความแฟร์ ในความเห็นของเราแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่า จะเที่ยงธรรมเสมอไปเพราะบางทีมันก็เจือไปด้วยอคติ หรือว่าเจือไปด้วย การเอ็นเอียง เข้าตัวเอง อย่างเช่นมี คนหนึ่งเนี่ยติดเหล้ามากกินเหล้า เรียกว่า วันหนึ่งนี่ก็ มากทีเดียวแล้วกินเหล้ามานาน สิบ ยี่สิบ สามสิบปีจนกระทั่งเลือดเนี่ยไม่แข็งตัว ตอนที่ป่วยหนักนี่เลือดนี่มันก็ซึมตามข้อ ใต้ผิวหนัง อยู่ในระยะสุดท้าย แต่เจ้าตัวนี่ก็ครวญครางนะ มันไม่แฟร์เลยมันไม่ยุติธรรมเลยทุกครั้งที่ฉันกินเหล้า ฉันเติมน้ำให้มันเจือจางเสมอ แล้วทำไมยังเป็นอย่างนี้อีกเนี่ย นี่ขนาด กินเหล้าทุกวัน ก็ยังบอกไม่แฟร์เลยนะที่ตัวเองเนี่ย กำลังจะตายเพราะโรคร้าย ที่ว่าไม่แฟร์เพราะว่าก็อุตส่าห์เติมน้ำมันเจือจางอยู่ทุกครั้งเนี่ย แล้วทำไมยังเป็นโรคนี้อีกนะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น เป็นอคตินะ คือเอ็นเอียงเข้าตัวเอง ผู้ใหญ่นี่คือว่าอะไรที่ไม่ถูกใจเนี่ยก็ถือว่าไม่ยุติธรรม คนเวลามองว่านี่ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องเนี่ย ที่จริงมันเป็นเพราะไม่ถูกใจมากกว่า แต่ไปอ้างว่ามันไม่ถูกต้องไปอ้างว่ามันไม่ยุติธรรม อย่างคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยเวลาได้โบนัสเนี่ยโบนัสสิ้นปีเนี่ย ถ้าได้น้อยกว่าเพื่อนร่วมงานนะเขาก็จะบอกว่ามันไม่ยุติธรรมมันไม่ถูกต้อง มันไม่แฟร์ แต่ถ้าตัวเองได้มากกว่านะ ถ้าตัวเองได้ได้โบนัสมากกว่าคนอื่นนะ ลืมไปเลยนะเงียบเลยนะ ไม่มีการบ่นว่ามันไม่ยุติธรรมมันไม่แฟร์ ไอตอนที่บ่นว่ามันไม่แฟร์มันไม่ยุติธรรมเนี่ยเพราะว่าตัวเองได้น้อย แต่พอตัวเองได้มากกว่าคนอื่น ก็ลืมไปเลย เพราะอะไรเพราะมันถูกใจไงได้มากกว่าคนอื่นมันถูกใจ ได้น้อยกว่าคนอื่นมันไม่ถูกใจ อะไรที่ไม่ถูกใจก็มองว่ามันไม่ถูกต้อง มันไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมอะไรที่มันถูกใจ ก็ถือว่าแฟร์แล้วถือว่ายุติธรรมแล้วถือว่าถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา ไปบอกว่าไม่ไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมเนี่ยบางทีมันเป็นความเห็นที่ เรียกว่าเจือไปด้วยกิเลสก็ได้ นักโทษหลายคนนะ ถูกตัดสินจำคุก ก็บอกไม่ยุติธรรมเลย เพราะฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำผิดเลย ก็อาจจะจริงนะไม่ได้ทำผิด แต่ก็มีหลายคดีที่ตัวเองทำนะ แต่ว่า ตำรวจจับไม่ได้ลอยนวลไป ไอ้ตรงนี้เขาก็ไม่รู้สึกว่ามันมันไม่แฟร์ตรงไหนเลยนะ ตัวเองทำผิดแต่ว่าลอยนวลตำรวจ ไม่จับเพราะหาหลักฐานไม่ได้ ไม่เคยบอกเลยว่ามันไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมแต่ว่าอะไรที่ตัวเอง เวลาตัวเองถูกจับ ในคดีที่ตัวเองไม่ได้ทำ ก็บอกว่ามันไม่แฟร์ จริงๆมันก็ ก็คือความไม่ถูกใจนั่นแหละ อะไรที่ถูกใจ เราก็มองว่ามันแฟร์มันยุติธรรมมันถูกต้องแล้ว และนี่เราก็ต้องนะ ต้องระมัดระวังให้ดีนะ ให้เวลา เราบ่นตีโพยตีพายว่ามันไม่แฟร์มันไม่ถูกต้องเนี่ย จริงๆเป็นเพราะว่ามันไม่ถูกใจเรา มากกว่าใช่ไหม อีกประการนึงคือว่า ไม่ว่ามันจะแฟร์ไม่แฟร์ถูกต้องไม่ถูกต้องเนี่ย เวลามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ถ้าเราบ่นโวยวายตีโพยตีพายเนี่ยมันยิ่ง ซ้ำเติมตัวเองนะ สิ่งที่เราต้องยอมรับคือว่า โลกนี้มันไม่สมบูรณ์แบบ มันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบหรือสมบูรณ์พร้อม ถ้าเราปรารถนาความถูกต้องความยุติธรรม ในทุกเรื่อง เราก็อาจจะเป็นทุกข์ได้ง่าย เพราะว่า บางครั้งเนี่ยหรือบ่อยครั้งก็ต้องเจอกับความไม่ถูกต้องเจอความไม่ยุติธรรมเจอความไม่แฟร์ เพราะว่า คนอื่นเขาก็ ไม่เหมือนเรา เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่ถูกต้อง หรือความไม่ยุติธรรมในโลกนี้ให้ได้ด้วย โค้ชออสนะเป็นโค้ชทีมวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติหญิง เกียรติพงษ์ เป็นวิธีการสอน นักวอลเลย์บอลทีมชาตินี่ ที่น่าสนใจนะ คือบางครั้งเนี่ยก็ให้ทีม A กับทีม B เนี่ยมา มาเล่น วอลเลย์บอลเป็นการซ้อม ตัวโค้ชอ้อยก็เป็นกรรมการ ไอ้การซ้อมแบบนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะระหว่างทีม A กับทีม B บางครั้งเนี่ยทีม A เนี่ย ตบออกนะ โค้ชออสซึ่งเป็นกรรมการก็บอกว่า ลูกดี ทีม B ก็โมโหไม่พอใจ บางคราว ทีม A ตบดี โค้ชก็บอกว่า ลูกออก ทีม A ก็ไม่พอใจ และเป็นอย่างนี้หลายครั้งนะ พอแข่งจบนี่นักกีฬาก็มาโวยวายใส่ โค้ชออส ว่าทำไมตัดสินอย่างนี้ ไม่ยุติธรรมไม่แฟร์เลย โค้ชเราก็จะบอกว่าเนี่ยเป็นความตั้งใจเลยนะ เพื่อให้พวกเธอได้เรียนรู้ว่าในเวลาแข่งจริงๆเนี่ย จะต้องเจอแบบนี้แหละ เจอการตัดสินที่ผิดของกรรมการ ซึ่งสำหรับหลายคนก็รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องมันไม่แฟร์ แต่ถ้านักกีฬาเนี่ย ยอมรับไม่ได้หัวเสีย โมโหเนี่ย คุมอารมณ์ไม่อยู่เนี่ย ก็จะยิ่งตีผิดตีพลาด เพราะนั้นเนี่ย เป็นหน้าที่ของโค้ชที่ต้องสอนให้ นักกีฬาเนี่ยรู้ว่า ไอ้การตัดสินผิดพลาดของกรรมการนี่เป็นเรื่องธรรมดาไอ้ความไม่แฟร์ความไม่ยุติธรรมของกรรมการนี่เป็นสิ่งที่หนีไม่พ้น เพราะนี่คือธรรมดาของเกมกีฬา ทีนี้เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วจะทำใจอย่างไงต้องฝึกเอาไว้ตั้งแต่ตอนนี้ พอถึงเวลาถ้าไม่ฝึกเอาไว้พอถึงเวลาลงสนามจริงนี่ก็จะจะหัวเสียผิดพลาดหัวเสียแล้วก็ตีผิดตีพลาด แล้วก็แพ้ได้ง่ายๆ อันนี้เป็นวิชานะเป็นวิชาที่สำคัญนะของ นักกีฬาก็คือรู้ว่าตระหนักว่าความไม่แฟร์ความไม่ยุติธรรม เป็นธรรมดาของเกมกีฬา ทั้งที่มันมีกฎกติกาชัดเจน ที่จริง กติกาของชีวิตของโลกมันก็เหมือนกันนะ ก็คือทั้งๆที่เราคิดว่ามันควรจะมีความยุติธรรม มีความถูกต้อง แต่เอาเข้าจริงเนี่ยมันก็จะเต็มไปด้วยความไม่ถูกต้อง ความไม่ยุติธรรม อาจจะไม่ใช่ในสังคมอย่างเดียวแต่รวมถึงในชีวิตของเราด้วยต้องเจอกับสิ่งที่มัน มันไม่ควรจะเกิด เพราะมันไม่ถูกต้อง แต่นี่คือสิ่งที่เราห้ามไม่ได้ คำถามคือเราจะรับมือกับมันอย่างไรนะ ก็ต้องรู้จักนะเวลาเจอความไม่ถูกต้องเนี่ย จากคนน้นคนนี้หรือจากเหตุการณ์ภายนอกเนี่ยอย่างแรกที่ต้องทำคือทำใจของตัวให้ถูกต้องซะก่อน ถูกต้องในที่นี้คือปกติไม่โวยวายไม่ตีโพยตีพาย ยอมรับมันให้ได้ ก็คือต้องมีสตินะ มีสติ เสียคะแนนไปแล้วนะก็อย่าไปหัวเสียตามด้วย เพราะถ้าหัวเสียนี่ก็ยิ่งจะเสียหนักเข้าไปอีก เสียคะแนนเพราะกรรมการตัดสินผิดนะ มันก็แย่พอแรงอยู่แล้ว ถ้าหัวเสียด้วย ยิ่ง พาเข้ารกเข้าพงไปอย่าง เช่นเดียวกันนะเสียทรัพย์ เพราะว่า มีคนเอาไปหรือถูกโกงหรือเพราะ ความไม่เป็นธรรมอะไรก็แล้วแต่ ก็ให้มันเสียแค่ทรัพย์นะแต่ว่าอย่า หัวเสียอย่าใจเสียด้วยเพราะไม่งั้นนี่ก็จะเป็นการเพิ่มทุกข์เป็นการซ้ำเติมกับตัวเอง ก็ต้องยอมรับให้ได้ว่านี่คือธรรมดาของโลกเพราะโลกนี้มันไม่ โลกนี้เนี่ย มันไม่สมบูรณ์พร้อม ที่จริงก็ไม่มีอะไรสมบูรณ์พร้อมนะรวมทั้งชีวิตของเราด้วย เส้นทางชีวิตของเราเนี่ยเราไม่สามารถจะ คาดหวังว่ามันจะราบรื่น นะเหมือนถนนแปดเลนหรือราบรื่นมันก็โปรยด้วยกลีบกุหลาบ แม้เราจะพยายามอย่างไร ดูแลรักษาสุขภาพดีอย่างไร ทำความดีเพียงใดก็อาจจะเจอเหตุร้ายขึ้นได้ เพราะมันไม่สมบูรณ์พร้อม และเพราะว่ามันมีเหตุปัจจัยต่างๆมากมายที่เราคุมไม่ได้ ดูแลสุขภาพดีแล้ว แต่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันมีมลพิษมี พี เอ็ม สองจุดห้า ยืดเยื้อเรื้อรังเป็นปี หรือมีสารเคมีมากมาย นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของพีชนิยามอุตุนิยาม ซึ่งเราคุมไม่ได้ก็ ย่อมจะเกิด ความเจ็บป่วยขึ้น ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นเราก็ต้องยอมรับ แล้วก็หาทางแก้ไขหรือบรรเทา ไม่ใช่บ่นโวยวายตีโพยว่ามันไม่แฟร์มันไม่แฟร์ ยิ่งกว่านั้นคือว่ารู้จักหาประโยชน์จากมัน หาประโยชน์จากมันให้ได้ เวลาเรา เจริญสติเนี่ยทำกรรมฐานเนี่ย มันจะมีเหตุการณ์หลายอย่างที่ อาจจะดูเหมือนไม่ถูกต้องนะหรือไม่สมควรเกิดขึ้น เช่นอารมณ์บางอย่างเนี่ยนะ ความโกรธความอิจฉาความพยาบาท ไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นเลย แต่ว่าเวลาเราปฏิบัติหรือว่าการเจริญสติเนี่ย เราจะไม่ตัดสินนะว่า มันไม่ควรเกิด มันไม่ดี ถึงแม้มันอาจจะไม่ควรนะ แต่ว่าที่มันเกิดมาถูกต้องแล้ว เพราะตราบใดที่เรายังมีกิเลสอยู่ ยังมีการฝึกจิตที่ไม่ เข้มแข็งเพียงพอ มีอะไรมากระทบมันก็ต้องเกิดอารมณ์ขึ้นมา ไอ้ความโกรธความอิจฉาความพยาบาทความโลภเนี่ยมัน อาจจะดู ไม่ถูกต้องในสายตาของเราแต่มันถูกต้องตามเหตุตามปัจจัยแล้ว ตราบใดที่เรายังมีกิเลสยังมีความหลง ยังฝึกตนมาน้อยเนี่ยมันก็ต้องมีอารมณ์พวกนี้แหละ มันป่วยการที่เราจะโวยวายว่ามันไม่น่าเกิดขึ้นเลยทำไมฉันปฏิบัติต้องนานยังฟุ้งอยู่ยัง หรือว่าฉันทำความดีมาต้องมากมายทำไมยังมีอารมณ์พวกนี้เกิดขึ้น มันไม่แฟร์ไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้องในสายตาของเราแต่มันถูกต้องตามเหตุตามปัจจัย หน้าที่ของเราคือว่าปฏิบัติกับมันอย่างถูกต้อง และถ้าเราปฏิบัติกับมันอย่างถูกต้องนี่นอกจากมันจะทำให้เราไม่ทุกข์แล้ว เรายังได้ประโยชน์จากมันด้วย อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนนะท่านพูดว่าเนี่ย ไอ้ความโกรธมันก็มีค่านะไอ้ความเกลียดมันก็มีค่านะ ถ้าเราปฏิบัติกับมันอย่างถูกต้อง ปฏิบัติกับมันอย่างถูกต้องทำอย่างไรนะก็แค่ รับรู้ หรือรู้ทันมันแบบรู้ซื่อๆรู้เฉยๆรู้โดยไม่ตัดสินนะว่าแบบนี้ไม่ดีอย่างนี้ไม่ดี ไม่มีการตัดสินว่าดีไม่ดี ความโกรธ ความเกลียดความพยาบาท ตัณหาราคะที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเรามอง หรือรับรู้กับรับรู้มันด้วยสติเนี่ย แบบว่ารู้เฉยๆรู้ซื่อๆเนี่ยมันไม่มีการตัดสินให้ค่านะว่าดีไม่ดี ควรไม่ควร เท่านี้เนี่ยมันก็ทำให้อารมณ์พวกนี้เนี่ยมัน มาคลองใจเราได้ยาก แต่ยิ่งกว่านั้นคือว่าเราสามารถจะเห็นประโยชน์หรือได้ประโยชน์จากมันด้วย ได้ประโยชน์จากมันทั้งในแง่ที่ว่ามันมาฝึกให้เรามีสติรู้ทันสสติเราจะว่องไวปราดเปรียวก็เพราะมี อารมณ์พวกนี้แหละโผล่เข้ามา มาฝึกฝน และต่อไปมันก็จะแสดงธรรมแสดงสัจธรรมให้เราเห็น ว่ามันก็ไม่เที่ยงมันก็ เป็นทุกข์มันก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เห็นไตรลักษณ์ก็ไม่ได้เห็นจากไหนหรอกนะก็เห็นจาก อารมณ์อกุศลเหล่านี้แหละ รวมทั้งเห็นจาก เวทนาฝ่ายลบคือทุกขเวทนาว่า มันไม่มันไม่ควรเกิดขึ้นนะ ในสายตาของบางคนแต่ว่ามันถูกต้องแล้ว ที่มันเกิด และถ้าเราวางใจถูกต้องนะเราก็ได้ประโยชน์จากมันด้วย อาศัยมันเป็นเครื่องฝึกจิตให้มีสติ อาศัยมันเป็นเครื่องสอนธรรมให้ใจเกิดปัญญา ไอ้ความ แน่นอนนะไอ้ความไม่ถูกต้องในโลกเราก็ต้องพยายามทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆมีความถูกต้องมีความยุติธรรมมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นหน้าที่เป็นเรื่องการทำกิจ แต่ก็ไม่ทิ้งการทำจิตนะเมื่อ มันเกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่า เกิดขึ้นกับสิ่งรอบตัวของ เกิดขึ้นกับสิ่งที่เราเกี่ยวข้อง ทรัพย์สินร่างกาย คนรักหรือเกิดขึ้นกับจิตใจของเรา เราก็ไม่ มัวแต่บ่นโวยวายตีโพยตีพายว่าไม่จริงไม่ถูกต้องไม่แฟร์ แต่เราจะเรียนรู้จักมันและใช้มันให้เกิดประโยชน์ โดยที่รักษาใจเราไม่ให้ทุกข์ด้วย